This meeting is being recorded.
สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะสีฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะออมค่ะ
Till We Talk podcast นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ ประเด็นบางอย่างที่เรา นึกขึ้นมาได้แล้วเราก็อยากจะมาแชร์ความคิดเห็นกัน นั่นก็คือ คิดยังไงกับการมีลูกในยุค วิกฤตในตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นยุคลุงตู่ละกันเราเรียกว่ายุคลุงตู่คิดยังไงกับการมีลูกในช่วงนี้นะคะ สำหรับพวกเราสามคนก็จะมาแชร์ ความ คิดกัน ของผู้หญิงสามคนนะคะ จะเริ่มที่ใครคะสองคนพี่ออมสีฟ้าหรือว่าไม่ดี ฮัลโหลทุกคนที่ว่าไงคะ
<laughs> มามาอย่างนั้นแหละ
อ่ะไม่ก่อนเหรอโอเคได้ท่านเราก็จะ
อืมอืมอืม
เร็วหน่อยนะเออเราก็ อยู่ในช่วงยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะส่วนตัวของไมค์ก็ ส่วนตัวคิดว่าเป็นช่วงที่ เพิ่งจะได้เริ่มทำงานไม่นานแล้วก็แบบ กำลังตั้งหลักความเป็นตัวเองหาความฝันหาเป้าหมายไปเรื่อยๆอยู่ รู้สึกว่า ยังไม่คิดที่เรื่องที่จะมีเรื่องครอบครัวเลยด้วยซ้ำ แต่แบบเมื่อก่อนอ่ะตอนเราเป็นเด็กอ่ะเรามองคนยี่สิบห้ายี่สิบหกอย่างเงี้ยยี่สิบเจ็ดเงี้ยเรารู้สึกว่า มันเป็นอายุที่แบบแต่งงานมีลูกอ่ะ แต่พอเรามาอยู่ถึงยี่สิบห้ายี่สิบหกเองอ่ะเราก็ไม่รู้สึกถึง moment นั้นเลยอ่ะ moment ที่เรารู้สึกคือ เฮ้ยเราอยากลองทำงานนี้ เราอยากลองพัฒนาไปแบบนี้เราอยากเรียนแบบนี้เราอยาก คือ มันยังเป็นในเรื่องของตัวเองยังแบบอยากจะโฟกัสเรื่องอื่น ก็เลยแบบไม่ได้มีการไปโฟกัส เรื่องแบบ การตั้งครอบครัวหรือว่าการมี ลูกยิ่งในยุคที่เรารู้สึกว่าเศรษฐกิจมัน อยู่ในฉุกเฉินเนาะแบบว่า ข้าวของขายราคาแพงกว่าจะได้เงินมาเหมือนเงินเฟ้อหน่อยๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้เอื้ออำนวยของต่อการที่เราจะแบบมีลูกหรือว่ามีครอบครัวเลย ถึงว่าถึงจะมีแฟนก็ไม่คิดว่าจะมีลูกค่ะประมาณนี้ สำหรับไม้นะคะ ฉันส่งต่อให้สีฟ้ากับพี่ออมต่อเลยดีกว่า สีฟ้าแล้วกันค่ะ ช็อกไหม <laughs> สำหรับคำตอบเรา
ของเรา นิดหน่อยนิดหน่อย
ขอขอ เห็น
คือไม่ไม่คำตอบคำตอบของคุณคล้ายๆของเราคือคืออยู่ในช่วงอายุเดียวกันเนาะยี่สิบห้าถึงสามสิบเป็นวัยที่ เอ่อสุขภาพมดลูกอะไรเงี้ยพรั่งพร้อมเป็นแบบถ้าสมมติว่าตั้งครรภ์ตอนนี้ก็คือเป็นครรภ์ที่แบบครรภ์สุขภาพดีเลยแหละนึกออกปะอายุได้ไงแล้วก็ไม่มีไม่ความเสี่ยงหรืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างน้อย
อืม
อยู่ในวัยเจริญพันธุ์พอดีแต่ว่า เราคล้ายๆไมค์เลยคือเรารู้สึกว่าแบบวัยเราอะคือเพิ่งทำงานมาได้ไม่นานแล้วก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยมันคือแบบ จุดเริ่มต้นของชีวิตมันอยู่นี่ life มัน begin ตรงเนี้ยนึกออกใช่ไหมแบบอยาก อยากจะทำอยากจะเรียนหรือว่าอยากจะท่องเที่ยวอยากจะแบบ อยากหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองอืม ยังไม่ยังไม่พร้อมกับการอยู่กับที่ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมเสียสละหรือยังไม่พร้อมดูแล สิ่งมีชีวิตใหม่ <laughs> สิ่งมีชีวิตใหม่
อืม
อ่าอันนี้ก็คือถ้าถามเราตรงว่ายังไม่ พร้อมไม่พร้อมเลยแล้วก็ไม่ ไม่รู้ด้วยว่าคือคือเข้าใจนะว่าบางคนก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยแบบ เราไม่มีวันพร้อมเต็มที่หรอก เออ อันนี้ก็เข้าใจแต่ว่ายังรู้สึกว่าแบบ อยากใช้ชีวิตของตัวเองอยู่อะชีวิตตัวเองยังสนุกอยู่ยังไม่พร้อมกับการหยุดอยู่ที่หรือยังไม่พร้อมกับการที่จะต้องแบบ อืม ไปเอาใจใส่กับ คือเราเคยเป็นลูกไงเรารู้ว่าเราเคยต้องการอะไรเคยแบบ เป็นยังไงมาก่อนนึกออกไหม
อืม
อืม ลูกก็คือ ก็ไม่ต่างกับเราไอ้นี่หรอก อืมแล้วก็เหมือนเห็นเห็นด้วยกับไม้มากเลยที่รู้สึกว่าแบบ ตอนเด็กๆอะเห็นคนอายุยี่สิบห้าสามสิบอย่างเงี้ยคือแบบ โหคือ วัยแบบได้คือทรงเสน่ห์สุดๆคือแบบ มีลูกน้อยหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นวัยที่แบบมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีนู่นมีนี่เออ แต่ว่าแบบพอมาถึงวัยนั้นจริงๆที่แบบตัวเองถึงวัยนั้นอะ ไม่ไม่ได้รู้สึกผอมไม่ได้รู้สึกโตเป็นผู้ใหญ่อะไรขึ้นเลย ไม่ได้รู้สึก ไม่ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบเปลี่ยนแปลงว่าแบบตัวเองเปลี่ยนไปจากตอนอายุสิบแปดยังไง คือมันมันโอเคมันเปลี่ยนไปเรื่องหน้าที่การงานเลยที่เราต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอันเนี้ยเข้าใจแต่ว่ายังมีความแบบ อยากรู้อยากลองอยากเล่นอยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันยังมีความอะไรที่มันแบบ อืมที่เรายังยังน่าจะเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ทำตอนเด็กอะ ยังหลงเหลืออยู่เราก็รู้สึกอยากทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ถ้าเกิดให้พูดถึงเศรษฐกิจ คือก็ <laughs> ก็ไม่พร้อมอยู่ดีเออไม่พร้อม
<chuckles>
คือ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 ทำงานนะเป็นมีคนทำงานเป็นคนทำงานประจำมีเงินเดือนประจำแล้วก็ก็มั่นคงประมาณหนึ่งอืมแต่ถามว่าแบบพร้อมไหมไม่ไม่ไม่พร้อมเลย <laughs> ไม่
อืมเห็นภาพเห็นภาพ
ให้ไม่พร้อมไม่พร้อมกับการแบบว่า ผ้าอ้อมนมผงเด็กอะไม่พร้อมทั้งสิ้นค่ะด้วยการทั้งปวงไม่พร้อม settle down อะไรทั้งสิ้นเลย อืมรู้สึกว่าไม่ได้โตขึ้นจากเดิมเท่าไหร่อืม ส่งต่อให้พี่ออมนะคะ <laughs>
เอามา สำหรับสำหรับพี่เหรอเอาจริงๆนี่ออกตัวไปก่อนว่าเป็น แอล จี บี ที เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างเป็นเรื่อง เรื่องยากไหมคือถ้าอยู่กันปกติมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรหรอกกับการมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับการที่จะต้องมีครอบครัว แบบมีลูกมีอะไรอย่างนี้ในสถานการณ์แบบนี้อันอันนี้คิดคิดเองเลยนะ โดยส่วนตัวคิดว่าเออมันมันขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนอะว่าสามารถเลี้ยงดูหรือว่ามีเวลา มี เงินหลักๆก็คิดว่าเป็นเงินอะที่จะต้อง support เด็กคนนึงอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าจะมีก็คงคิดเยอะ ถ้าในกรณีถ้ามีได้นะ เออ แต่อีกอย่างหนึ่งอะความความพร้อมของครอบครัวความพร้อมของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยหลักๆแล้วอะมันก็ขึ้นมากับมันก็ขึ้นกับ มาจากเขาเรียกว่าอะไร ส่วนหนึ่งอะมันมาจากปัจจัยทางเศรษฐกิจด้วยแหละว่าถ้าช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยการที่จะต้องมี มีลูกหรือว่ามีสมาชิกครอบครัวเพิ่มมาอีกคนนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายในการดูแลหรือว่าตั้งแต่ท้องมาฝากครรภ์มีลูกเลี้ยงจนถึงกว่ามันกว่าจะเริ่ม แบบโตสามารถดูแลตัวเองได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างกินเวลาสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยการที่ครอบครัวพ่อแม่จะต้องไปดูแลตรงนั้นได้อะคิดว่า อืมก็ เขาเรียกว่าอะไรอะค่าใช้จ่ายอะมันก็คงเยอะประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าในช่วงนั้นน่ะเอ่อ หน้าที่การงานไม่ยังไม่พร้อมหรือว่าสถา เขาเรียกว่าอะไรอะหรือเศรษฐกิจช่วงนั้นน่ะมันไม่เมื่อไม่เอื้ออำนวยนโยบายอะไรต่างๆของรัฐมันไม่ได้สนับสนุนให้การแบบให้มันมีลูกแค่การมีลูกมันเป็นไปในทางที่ อืมเขาเรียกว่าไงง่ายไหมคือ ถ้านโยบายรัฐมันไม่ได้สนับสนุนให้การมีลูกเป็นไปได้ความเป็นเป็นไปได้ง่ายแล้วก็ ไม่ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า support เด็กให้โตมาในลักษณะที่น่าพ่อแม่วางใจว่าจะให้เขาเกิดในยุคยุคเนี้ยก็คงแบบช่วงนี้ก็คงเป็นไปได้ยากที่ พ่อแม่หลายๆคนอาจจะตัดสินใจให้มีลูกที่จะตัดสินใจมีลูกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นน่ะหมายความว่าในช่วงหนึ่งระยะหนึ่งถ้าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นไปมันกระทบแน่ในแบบอีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าว่าประชากร ในช่วงนั้นน่ะอาจจะน้อยลงกว่ายุคที่เราอยู่ตอนเนี้ยมาก ก็อืมก็ถ้าถามอะส่วนตัวคิดว่า ปัจจัยหลักๆมันก็คงมาจากสภาพเศรษฐกิจสังคมแวดล้อมแหละที่จะมีส่วนในการตัดสินใจในการมีลูกเออแล้วแต่ว่า เออเว้นแต่ว่าครอบครัวนั้นนะเขามีพร้อมอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะของครอบครัวส่วนใหญ่ที่เขา ที่ ที่ ที่เป็นกันตอนเนี้ย ที่จะพร้อมแบบ เออ คิดได้แบบมีลูกตอนไหนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องคิด เหมือน หรือไม่ต้องวางแผน แต่อีก อีกอย่างหนึ่งในทางกลับกัน มันก็มีอีก ครอบครัวบางประเภท หรือว่าที่แบบเด็กรุ่นใหม่ที่เขาก็ไม่ได้มีแบบการวางแผนมีลูก อะไรอย่างเงี้ย ในกลุ่มเนี้ยที่เป็นแบบคุณแม่ที่อายุตั้งครรภ์ คือคุณแม่อายุน้อย ๆ อะที่ตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกเลยโดยที่ไม่วางแผน อันเนี้ยอันนี้ก็คิดว่า
คุณแม่วัยใส
เออ คุณแม่วัยใส
อืม
มันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ไม่ต้องวางแผนอะไรอะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องปัจจัยสภาพแวดล้อมสังคมอะไรมากมาย มีก็คือมี มีเพราะเกิดจากการพลาดพลั้ง หรืออะไรก็แล้วแต่ เออ มันก็จะมีประชากรกลุ่มเนี้ย คือเกิดขึ้นมา แต่ว่าการที่จะไปดูแลแล้วก็ อบรมบ่มเพาะอะไรให้เขาอยู่ใน อยู่ในสภาพสังคมที่ดี หรือว่าได้รับ การ ศึกษาที่เหมาะสมตามวัย อันนั้นคิดว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ พร้อมขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะที่เกิดว่า เออ คุณแม่ไปสาย บางคนเขาอาจจะแบบ เออ พลาดจริง แต่ว่า เขาสามารถให้เวลา แล้วก็ครอบครัวสนับสนุน แล้วก็เลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้มันแบบเติบโตขึ้นมาได้ดี อันนั้นมันก็มี แต่คิดว่าหลัก ๆ อะ เออ โดยรวมแล้วอะนะ คิดว่าใน ในกลุ่มคนที่ คิดเรื่องการวางแผนน่ะ จะไม่ค่อยอยากมีลูกในช่วงนี้ แบบวางแผนครอบครัวจะมีลูกหรือไม่มีลูกในช่วงเนี้ย ก็คือคิดว่า
อืม
อัตราการ ที่ เออ ที่จะแบบมีลูกอะน้อยลง อืม แต่ที่ยังมีแบบปริมาณเด็กที่เกิดขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ อย่างเงี้ย มันก็อาจจะมาอีกกลุ่มที่เป็นคุณแม่วัยใส อะไรเงี้ย อืม
ถ้าเกิดจำข้อมูลไม่ผิดเนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวช่วงเนี้ยรู้สึกว่า ปีปีนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นปีนี้หรือปีที่แล้วน่าจะปีเนี้ยปริอ่าปปริมาณการ
อืม เกิดน้อยลงปะ
เกิดเป็นปีแรกใช่ที่น้อยน้อยกว่าปริมาณการตาย คือเพราะฉะนั้นอัตราการเขาเรียกว่าจำนวนประชากรมันจะค่อยๆลดลงลงเรื่อยๆแล้วก็ประกอบกับภาวะที่ เออเป็นภาวเขาเรียกอะไรนะสังคมผู้สูงอายุ
อ่าใช่
กำลังกำลังเกิดขึ้นแล้วก็มีภาวะสมองไหลเกิด ขึ้นในในช่วงเดียวกันพร้อมๆกันรู้สึกก็แบบ โหมันก็เป็นเรื่องอะไรที่ ที่ที่คิดว่าน่าจะถูกนำมาพิจารณาในการวางแผนครอบครัวในช่วงนี้เหมือนกัน
เออ อีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
มัน มันเกิดจากความรู้สึกที่แบบ มัน มัน มันไม่มั่นใจอะว่า ถ้า มีแบบในสถานการณ์ที่มันยิ่งมันเป็นโควิด อย่างเงี้ย เกิด ถ้าเกิดมีลูกตอนเนี้ย แบบ เออ ปล่อยให้มันมีช่วงนี้ อะไรเงี้ย บางทีคนที่เขาไม่ได้ทำงาน คนที่เขา เอ่อ หมายถึงว่าคนที่เขาทำงานแบบเป็นบริษัทเอกชน หรืออะไรเงี้ย มันก็มีข่าวที่อยู่ดี ๆ วันดีคืนดีเลิกจ้าง ปรับโครงสร้างบริษัทอะไรกันขึ้นมา นึ มันเป็น หนึ่ง ในปัจจัยที่รู้สึกว่า มันไม่ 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 มันไม่มั่นใจอะว่าแบบ เออ เกิดมีช่วงนี้แล้วอยู่ดี
อือฮึ
ๆ จับพลัดจับผลูไม่มีงาน ตกงาน แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาแบบดูแลครอบครัว อะไรเงี้ย มันเป็น หนึ่ง ในความ ค ความเครียดที่แบบ เออ คู่สามีภรรยาจะต้อง คิด คิดกันเยอะ ๆ นิดหนึ่ง
อืม
อืม มันก็เลยทำให้คิดว่าการที่จะมีลูกคนหนึ่งในยุคแบบเนี้ย มัน มันต้องคิดเยอะอะ เออ
อืม
มันไม่ได้ปุบปับแล้วแบบ เออ จะมี หรือต่อให้แบบ เออ ช่วงนี้ไม่ได้ อาจจะแบบไม่ได้ทำหน้าที่การงานดีมาก แต่แบบ เรียกว่าอะไรอะ ทุก สิ่งทุกอย่างในสังคม เออ เป็นไปในทางที่ดี ธุรกิจดี ส นู่นนี่นั่นอะไรซัปพอร์ต นโยบายรัฐ ส สวัสดิการมีให้เบิก มีอะไรอย่างเงี้ย โอ โอเค มันก็ไม่ได้เครียดมาก อาจจะมีช่วงนี้ก็ได้ อะไรเงี้ย ไหน ๆ ก็ทางรัฐก็สนับสนุน หรือว่าซัปพอร์ตอยู่ในเรื่องตั้งแต่ค่าเล่าเรียน หรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็อาจจะช่วยได้ในกรณีที่แบบ โอ้โฮ ทุกอย่างแม่งขึ้นอยู่กับตัวเองหมดเลย ถ้าตกงานมานี่ก็คือเครียดกันทั้งครอบครัว อันนี้ก็คือ เนี่ยต้องคิดเยอะอะ
อืมใช่อย่างช่วงเนี้ยคือแบบมันมันจะเกิดความรู้สึกนึงว่าแบบ
ในช่วงเนี้ย
แค่แค่เราเอาตัวเรารอดอ่ะก็ก็เป็นเรื่องที่แบบ
ก็ยากแล้วเนาะอืม
เออคือแบบรอดแต่ละวันไปโอ้วันนี้เราเราจะได้เราเก่งไงแล้วโอ้โหถ้าเกิดว่าแบบเราจะต้องเอา อีกคนหนึ่งให้รอดไปด้วยกันน่ะคือยังไงเขาก็ต้องรอดไปกับเราถูกใช่ปะ
ใช่
เออมันมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
เขาก็ต้องรอดไปกับอีกอย่าง ด้วยความที่ประเทศไทยอะมันแบบสวัสด
อืม
สวัสดิการของผู้สูงอายุอะ ถ้าเผื่อพ่อแม่ใครแบบไม่ได้มี เก็บมาตั้งแต่แรก ไม่ได้ทำประกัน ไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้มีสมบัติ แต่ว่า หนึ่งในปัจจัยที่จะมีลูก ก็คือยังต้องเลี้ยงพ่อแม่ด้วยนะ ก็ต้องดูแลพ่อแม่ด้วย ก็ดูแลลูกด้วย อย่างเงี้ย มันก็
อืม
มันก็เป็นภาระแบบ ที่ต้องคิดอะ
นึกออกเลยมันจะแบบเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะเบี้ยวหัวแตกมันจะมันจะไปทั้งสองด้านแหละ
เออ
เอออยาก
ตัวเองอีกอะไรอีก
เออพ่อแม่ก็ต้องดู
อยากจะเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆแบบ เอ้ยคนแต่งงานแบบช่วงยี่สิบกว่าๆก่อนสามสิบนะเพราะว่าเรื่องแบบ เออรังไข่อะไรอย่างงี้ใช่ของผู้หญิงใช่ไหม แบบมันน่าจะแบบมันน่าจะเป็นเหมือน
อือหือ
culture สมัยก่อนด้วยประกอบกับพวกแบบหนังไหมหนังละคร ที่มันแบบเป็นอายุช่วงนั้นพอดีทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยเหมือนนางเอกเขาเจอกันยี่สิบสามยี่สิบสี่แต่งงานยี่สิบห้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เด็กไม่เราเรามีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะมันน่าจะมาจากหนังหรือเปล่า
อันเนี้ย อันเนี้ยคือ สื่อก็มีอิทธิพลประมาณหนึ่ง แล้วก็แต่ว่าประเด็นหลักๆเนี่ยคือเป็นเรื่องจังหวะชีวิตของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกัน
เออ
เออ แล้วก็ เออแต่งงานก็มีคนก็ก็ก็เคยเห็นหลายคนที่แต่งงานในช่วงวัยที่ อีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นเข้าใจว่าเป็นเพราะเทคโนโลยีสมัยนั้นกับสมัยเนี้ยไม่เหมือนกัน สมัยเนี้ยมีเทคโนโลยีการฝากไข่ เพราะฉะนั้นก็คือจะ
อืม
have a baby ตอนอายุเท่าไหร่ก็คือ
ก็คือตอนไหนก็ได้อืม
อ่าเพราะว่ามีเทคโนโลยีการฝากไข่เกิดขึ้นซึ่งสมัยก่อนอาจยังไม่มีก็เลยทำให้ค่านิยมในการในในแต่ละช่วงอายุเป็นแบบนั้นเป็นไปได้ อืม
เออแต่เอาจริงนะ นี่เป็น แอล จี บี ที ที่แบบอยากไปฝากไข่
อืมฝากได้แต่เขาเขาเขา
คือตอนเนี้ยมันอาจจะแบบ เออ ยังไม่พร้อมที่จะมี แต่ก็คือในอนาคตก็ไม่รู้ไง
อืม
ใช่ จริงจริงๆก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่โอเคการฝากไข่อ่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทางเลือกหนึ่งที่ดี
เราเคยดูแบบ พวกโวลฝากไข่นี่ก็คือแบบ ต้องกินยาเตรียมร่างกายเป็นเดือนเลยนะแบบปรึกษาเป็นเดือนทีทก่อนแล้วค่อยแบบ
ใช่
ไปเอาไข่ออกมา
อืมก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการฝากไข่ แต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขามีค่าฝากด้วยนะ
มีบุตร
มีมีสิ
ใช่เขามีค่าฝาก ค่าทำ
<laughs>
แพงอยู่นะ
เยอะเลยแหละสีฟ้าเพราะว่ามันต้องดูแลเตรียมร่างกายเป็นเดือนกว่าจะเครื่องเอาออกอีกใช่
ไม่แพง
เยอะ ใช่
โหดมาก
แบบต้องตรวจดูว่าไข่โอเคยังเหมาะกับฝากหรือยังเนี่ยคือถ้าแบบไข่ยังไม่สมบูรณ์พอเขาก็ โอเครับอาหารเสริมไปครับ เจอกันใหม่รอบหน้าอะไรอย่างนี้ อันวันนี้เราประมาณนี้ไหม
ก็นั่นแหละก็ ประมาณนี้
อืมก็เป็น เมามอย หอยสังของ
เออ ก็จริง แบบมีเด็กอะมันก็น่ารักนะพี่ว่า
อืม ใช่คือบ้านมันจะแบบมีชีวิตชีวาบ้านมันจะสดใสชุ่มชื่นขึ้นเลยแหละ
เออ แต่ก็ต้องคิดอะว่าแบบ โอ้โฮ จะต้องเลี้ยงเขาให้ดีอะ ก็ ก็ต้องมีคน กว่าจะมีคนหนึ่งได้มันก็ เราก็ไม่ได้อยากแบบให้เขาเกิดมาแล้วแบบ โอ้ ดูแลทิ้ง ๆ ขว้าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่อยากมีด้วยความเครียดบอก
เออ ไม่ได้ก็ไม่ได้อยากมี
อยากมีด้วยความส
เรื่อง เคุรียด
ข อืม
ถูก
เออ
ใช่
นั่นแหละก็
ก็คืออยากให้เขาได้ดีแหละถ้ามีอย่างนี้
เออ
อืมถูกต้อง
อ่าสรุปเลยครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นเป็นการ เมาส์กรุบกริบเล็กๆน้อยๆของเรา speaker กันเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง
อืม
เรื่องการ มีครอบครัวหรือการวางแผนครอบครัวในยุคนี้ว่าเออแต่ละคนในแต่ละช่วงวัยอะไรเงี้ยมีความคิดเห็นยังไงกันกับทั้งสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจหรือว่า หรือว่าแบบเออบรรยากาศรอบตัวที่มันเกิดขึ้นกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป็น
อืม
เป็นบันทึกไปด้วยในตัวว่าเออเนี่ยช่วงเนี้ยนะมัน ทั้งช่วงวัยแล้วก็ ช่วงสภาพสังคมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สำหรับใครที่อาจจะช่วงอืม
ก็ อืม ก็ถ้าใครช่วงนี้กำลังวางแผน กำลังมี อยากมีน้องสักคนก็ขอให้สมหวังเร็ว ๆ นี้ แล้วกัน ส่วนใครที่ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ลังเลว่าจะมีหรือยังไม่มี ก็ลองชั่งน้ำหนักดูอีกทีว่าอาจจะแบบ เออ ไม่มีปีนี้ แต่ก็เดี๋ยวในระหว่างนี้ก็อาจจะต้องเตรียมสุขภาพไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย พอถึงเวลาพร้อมมันก็จะได้มีเลย ก็
นะคะ สำหรับใครที่ยังคิดไม่
ก็ก็ยัง cheer up อยู่ว่าอยากให้ทุกคน
ได้ก็ไปฝากไข่ก่อนได้ถูกไหม
มีมีน้อง เออ <chuckles>
<laughs> อืมก็ฝาก
ค่ะ
Till We Talk podcast ของเราไปในอ้อมอกอ้อมใจกดไลค์กด subscribe แล้วก็แสดงความคิดเห็นที่ comment box ด้านล่างได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็
สวัสดีก็
ก็ <laughs> ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามตอนต่อไปพร้อมๆกับพวกเราไปด้วย สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนจ้า
ท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ